วันนี้จะพามากินโอมากาเสะในร้านที่ติดอันดับ top 100 ของเอเชีย ชื่อร้าน Sushi Ichizu นะครับ คอร์สที่เรามากินวันนี้จะเป็น 8,000 บวกบวกๆเริ่มต้นเขาจะมาเสิร์ฟ welcome drink ตัวนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคอร์สแรกก็จะเป็นซาชิมิแบบนี้เลย สไตล์ของร้านนี้สำหรับสาวกเอโดมาเอะจะชอบมาก ๆ เพราะจะเน้นการ aging ปลา และดึงรสชาติที่ดีที่สุดของปลาออกมาได้ จะเน้นการปรุงของซอสที่ไม่ได้เยอะมาก แม้กระทั่งคำที่ดูด้วยตาแล้วเห็นเหมือนซอสเยอะในคำนี้ก็จะเน้นเป็นรสชาติของซีอิ๊วและรสชาติของวัตถุดิบอังกิโมะหรือตับของปลาอังโกะของที่นี่นะบอกเลยว่าดีที่สุดเท่าที่เราเคยกินมาเลย กลิ่นของเขาจะหอมมากในระหว่างนี้เชฟก็จะเอาเป๋าฮื้อมาให้ดูว่านี่จะเป็นเป๋าฮื้อที่เราได้กินในคอร์สนะครับเชฟจะเอาไปตุ๋นด้วยระยะเวลาที่เหมาะสม แล้วก็เอามาผสมกับซอสในตับของเขาเอง ซึ่งบอกเลยว่าเป็นคำหนึ่งที่เราชอบมากๆเลย เมนูในแต่ละช่วงฤดูกาลก็จะเปลี่ยนไป ใครเคยดูคลิปที่แล้วกับคลิปนี้ก็จะไม่เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นฤดูของชิราโกะ หรือแม้กระทั่งคำที่ดูธรรมดาเหมือนปลาหมึกอันนี้ บอกเลยว่าให้รสสัมผัสที่สนุกมากๆเลย การไล่เรียงรสชาติของซูชิเชฟจะเริ่มจากรสชาติที่มีรสอ่อนก่อนคำนี้เป็นอีกคำหนึ่งที่สนุกมากๆเลยครับเขาจะเอาตับของปลาเอามาวางบนเนื้อปลาของปลาตัวนั้น มีกลิ่นที่หอมมากๆ ส่วนอันนี้คืออากามิซึเกะครับที่นี่ aging ปลาแล้วซึเกะมาได้ดีมากๆ มีความนุ่มละมุนเหมือนละลายในปากทั้งๆที่ไม่ได้มีไขมันเยอะ ส่วนคำนี้คือชูโทโร่ละมุนแล้วก็ละลายเช่นกันครับ อันนี้ก็จะเป็นปูแล้วก็ไข่ปูโอ้โห แล้วก็ราดด้วยสาเกเข้าไปนิดนึงนะ อันนี้อร่อยมากๆ อูนิของที่นี่ใช้อูนิแบบคุณภาพดีมากๆเลย เอามาดูใกล้ๆแบบนี้เลยดูสิทุกคนแล้วซอสด้านบนกับข้าวนี่ดึงความเด่นของอูนิออกมาได้ดีมาก การ burn หนังปลาของที่นี่เขาจะใช้เป็นถ่านบินโจตันที่เป็นถ่านที่เป็น food grade ไม่มีสารก่อมะเร็งแบบนี้ด้วย และยังเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้กินปลาที่เป็นวัตถุดิบพิเศษในแต่ละช่วงฤดูกาล มี option เพิ่มคืออูนิประมูลเบอร์หนึ่งของวันสามารถซื้อได้ที่นี่ด้วย peak มาก แล้วก็ใครสาวกวาราบิโมจินะ อันนี้คือของดีมากเชฟทำสดเลยกิโลละหมื่น ปั้นคำต่อคำรอบต่อรอบเลย ใครมากินแล้วชอบร้านนี้ลองมาพิมพ์แชร์กันเอาไว้ใต้คลิปนะ